ปีใหม่ที่จะถึงนี้ จะมีคนชวนคุณไปกินเมล่อนที่บ้านหรือไม่ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ การอ่านไพ่เป็นพลังงานโดยรวม ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ คิดดีพูดดีทำดีมีศีลธรรม ชีวิตจะดีตามเหตุปัจจัยที่คุณได้ทำนะคะ เดี๋ยวขอดูคน3แบบเนาะที่เข้ามาดูในนี้นะ จะมีคนโสด คนมีคู่ แล้วก็คนแบบ เงื้องักกระปิดกระปอยแบบนี้เนาะ เดี๋ยวขอดูคนโสดก่อนนะว่า ปีใหม่ที่จะถึงนี้จะมีคนชวนคุณไปกินเมล่อนที่บ้านหรือไม่ คนคนนี้เขาเป็นใครเนาะ คนที่จะชวนคุณไปกินเมล่อนที่บ้านคนโสด ขอดูหนึ่งใบค่ะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ ชอบทำบุญทำทาน เป็นคนจิตใจดีนะ เป็นคนที่แบบเนี่ยมีน้ำใจอ่ะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ขอดูแค่หนึ่งใบนะ คนคนนี้ แล้วสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา สรุปคุณจะได้ไปกินเมล่อนที่บ้าน เขาหรือไม่เนาะ ขอไพ่4ใบสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา แล้วเขาจะชวนคุณไปกินเมล่อนที่บ้านหรือไม่ ไพ่6ดาบ ไพ่ Queen of Cups ไพ่2ไม้เท้า แล้วก็ไพ่สรุปของคุณคืออะไร ไพ่5ไม้เท้า อาจจะยังไม่ได้กินไหมคนโสดเนาะ แต่ถามว่าชอบกันไหม ชอบกันเนาะ แต่ว่าเนี่ยมันยังมีความวุ่นวายอยู่อะ ไพ่5ไม้เท้าเนี่ยมันยังมีการแบบ ต่อสู้กันแบบว่าเนี่ย มีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่า แต่ถามว่าชอบกันมากนะ คนโสดเนี่ย Queen of Cup เนี่ย คนโสดชอบกันมากเนี่ย Queen of Cup ชอบกันรักกัน แต่ว่า อาจจะ ยังไม่ลงตัว ยังไม่ลงตัวถึงขั้น ได้ไปกินเมล่อนที่บ้านของเขาเนาะ เนี่ยมันยังมีความวุ่นวาย อาจจะแบบว่ายุ่งอยู่กับเรื่องงาน หรือว่ายุ่งอยู่กับการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่อะ มีโอกาสว่าอาจจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะ เพราะว่าเนี่ยออกมา2ไม้เท้าเนี่ย แล้วยังเป็น5ไม้เท้าต่อมา ขอเปิดไพ่ขยายให้คุณหน่อยคนโสด ขอไพ่ขยายไพ่5ไม้เท้าให้คุณหน่อยนะ อุ้ยแต่หลังจาก ทะเลาะกันหรือว่าหลังจากความวุ่นวายนี้ก็มีโอกาสอยู่นะคุณ นี่ นี่หลังจาก ออกมาจากความวุ่นวายในเรื่องกิจการงานได้ก็มีโอกาสอยู่นะ อาจจะไป ดื่มกินสังสรรค์หรือว่า ไป เนี่ยเนี่ยเห็นไหม Eight of Cups อาจจะไปตรงที่มีแหล่งน้ำอ่ะ เนี่ย ไปดื่มไปสังสรรค์ไปทำอะไรอ่ะ Eight of Cups มีโอกาสอยู่นะคุณ แต่ว่า ต้องออกมาจากความวุ่นวาย ต้องเลิกทะเลาะกันก่อนหรือว่า เลิก ออกจากความวุ่นวายให้ได้ก่อนจาก บางคนก็จากกิจการงานหรือว่าอาจจะทะเลาะกันเองอ่ะ เนี่ย มีโอกาสอยู่นะคุณ เดี๋ยว มีโอกาสว่าเขาจะมาง้อคุณอยู่นะ ถ้าทะเลาะกันคนโสดมีโอกาสอยู่นะ นะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของ คนที่ มีคู่เนาะ ขอดูคนมีคู่นะ คนมีคู่คุณจะได้ กินเมล่อนที่บ้านกันหรือไม่เนาะ หรือว่าจะได้ไปกินกันที่อื่นหรือยังไงหรือว่ามันจะ ยุ่งอะไรไหมชีวิตมันจะมีอะไรเข้ามาไหมเนาะคนมีคู่เนี่ย ขอดูหน่อยว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาเป็นคนบุคลิกลักษณะยังไงเนาะคนมีคู่ เขาเป็นคนคิดมากเนาะไพ่ The Moon ขอไพ่ขยายหน่อย ว่าไพ่ The Moon นี้คืออะไรเนาะเป็นคนคิดมากหรือว่าเป็นคนมีเซนส์หรือว่าเป็นอะไร หรือว่าคนเก่งในเรื่องของศิลปะมันจะต้องมี บางอย่างที่เราพูดขึ้นมานี่แหละนะThe Moon มันแปลออกได้ เหรียญมันมีสองด้านเนาะ โอ้โห อาจจะ ทะเลาะอาจจะเป็นคนไม่ค่อยยอมคน คู่ของคุณ อาจจะมีการ ทะเลาะกันไหม คนโสดก็ทะเลาะกันนะเมื่อกี้5ไม้เท้าอันนี้5ดาบ ขอไพ่ขยายอีกหนึ่งใบซิว่าพวกคุณเป็นยังไง แต่ก็ยังมีความมั่นคงกันอยู่นะนี่ Knight of Pentacles เนาะ ยังมีความมั่นคงกันอยู่นะ อาจจะมีความคิดมากวิตกกังวลอะไรกันอยู่เนาะ อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง แต่ว่ายังมั่นคงกันอยู่ยังไปกันต่อเนาะ ไปกันต่อแบบช้าๆแต่ว่ามั่นคงอ่ะ มาดูกันต่อ ว่าคู่ของคุณสถานการณ์ของคุณจะเป็นยังไงเนาะ จะได้ไปกินเมลอนกันที่ไหนนะคนมีคู่ ขอไพ่4ใบคนมีคู่เป็นยังไงQueen of Swords ขอไพ่4ใบ8ไม้เท้า สองไม้เท้าอ้าวมาเหมือนคนโสดเลย มีสองไม้เท้าเหมือนกัน อาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานนะยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องงานกันอยู่ไพ่สุดท้ายหกไม้เท้าโอ้ได้ไปกินกันแน่นอนนะได้ไปกินเมล่อนกันแน่นอนนะเดินทางไปกินเมล่อนกันที่ไหนไม่รู้แต่ได้ไปกินนะ ได้ไปกินเมล่อนกัน แล้วไพ่สรุปไพ่ใต้สำรับเป็น The Sun ด้วยอ่ะ The Sun ได้กินแน่นอนอ่ะ 100% คนมีคู่ได้กินเมล่อนแน่นอน 100% เนาะไพ่ The Sun แต่ว่าก็นี่แหละมีการเดินทางไปกินเมล่อนกัน ที่ไหนอ่ะ สักที่อ่ะ อาจจะเป็น ที่ไหน บ้านพักตากอากาศของพวกคุณหรือว่าไปที่ไหนก็ได้ที่มันเป็นแบบว่ามองไปแล้วเห็นภูเขา มองไปแล้วสูงสูงก็มีเนาะอยู่ในที่สูงสูงหรือยังไง ไปท่องเที่ยวกันไหมหรือว่าถ้าไม่ไปท่องเที่ยว ในที่ที่พวกคุณจะได้กินเมลอนก็อาจจะเป็น เนี่ย ภูเขาอะไรเงี้ยมีมองไปแล้วเห็นภูเขาแม่น้ำลำธารอย่างเงี้ยเห็นแม่น้ำเห็นทะเลเห็นภูเขา เนี่ย หกไม้เท้า จะมีการเดินทางไปกินเมลอนกันเนาะ แต่ว่าค่อนข้างแบบว่าต่างคนต่างทำงานเนาะ ทำงานเยอะแปดไม้เท้ามีการพัฒนาเติบโตในเรื่องของ ความสัมพันธ์ดีขึ้นเนาะสำหรับคนมีคู่นี่ Queen of Swords มันจะเป็นความชัดเจนนะ Queen of Swords เนี่ย เพราะว่าไพ่ Queen of Swords เนี่ยเป็นคนที่ ไม่ปล่อยให้อะไร ที่มันแบบไม่ชัดเจนเกิดขึ้นแน่นอนระดับ Queen of Swords นี่ ชอบความชัดเจนมั่นคงจริงจังจริงใจ ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา Queen of Swords พูดอะไรทำจริงรักใครรักจริง ทำอะไรทำจริงอ่ะ Queen of Swords เนาะแล้วมันมีการเติบโตและพัฒนาขึ้นเนี่ย มันจะมีสิ่งดีๆ เติบโตขึ้นเติบโตขยับขยายมากขึ้นอาจจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นหรือว่ายังไงก็ตามมันจะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนเห็นไหมมีแต่ไพ่ดีทั้งนั้นเลยของคุณเนี่ยได้กินแน่นอนเนาะเพราะว่า ไพ่ใต้สำรับยังเป็น The Sun อีกนะได้กินแน่นอน คนมีคู่นะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของคนแบบเงื้องักกระปิดกระปอยเนาะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะในส่วนของ คนเงื้องัก คนแบบเงื้องักกระปิดกระปอยพวกคุณนี่ จะได้กินเมล่อนไหมจะมีคนชวนคุณไปกินเมล่อนไหมช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้เขาจะชวนคุณไปกินเมล่อนที่บ้านไหม มาดูกันเลยเนาะ ขอดูหน่อยว่าคนที่จะชวนคุณไปกินเมล่อนที่บ้านเนี่ยเขาเป็นใครเนาะ เขาเป็นใครขอไพ่หนึ่งใบนะคนเงื้องักทั้งหลายเนาะ คนเงื้องักคนนี้เขาเป็น Page of Wands เป็นคนที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆเขาอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าไหม หรือว่า ประมาณนี้แหละเขาจะมาเริ่มต้น ใหม่กับคุณน่ะมันเป็นเพจไง ยังเป็นเด็กอยู่อ่ะเพิ่งรู้จักกันหรือว่าถ้ารู้จักกันก็จะมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกันเนี่ย ก็มีโอกาสว่าจะเป็นคน ที่อายุน้อยกว่าด้วยเนาะเพราะว่าเป็นเพจนะ ยังไงก็ตามคนคนนี้เขาจะมาเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆกับคุณนะคนที่แบบเงื้องักขอดูสถานการณ์ของคุณหน่อยคนเงื้องักทั้งหลายเนาะ ขอไพ่สี่ใบสถานการณ์ของคุณจะเป็นยังไงคนเงื้องัก ไพ่ The Magician คุณได้ไพ่8เหรียญโอ้โห คนเงื้องักก็ค่อนข้างที่จะ มีความสม่ำเสมอหรือว่าพวกคุณค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องการทำมาหากินเนาะ ในเรื่องการหาเงินไพ่ Temperance มีการติดต่อสื่อสาร กันเสมอ แล้วก็ จะมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ไพ่ Queen of Wands โอ้มีโอกาสมากๆเลยคุณมีไพ่ดีทั้งหมดเลยอะไพ่ The Magician ไพ่หมายเลขหนึ่งคือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เนี่ย ไพ่ The Magician หมายเลขหนึ่งนะนี่เห็นไหมคุณเห็นหมายเลขหนึ่งไหม การเริ่มต้นสิ่งใหม่เห็นไหม เนี่ย ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นน่ะจะมีการ เกิดสิ่งดีๆขึ้นน่ะ เกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นน่ะไพ่ The Magician เนี่ย เกิดสิ่งดีๆเกิดการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นไพ่หมายเลขหนึ่ง ไพ่ใบนี้8เหรียญเนี่ย มีการเติบโตขึ้นขยับขยายมากขึ้นมีการ ใส่ใจกันมากขึ้นเนี่ย ดูแลใส่ใจเนี่ยเห็นไหมเหมือนคนตอกเหรียญเนี่ย ตอกเหรียญแบบที่ว่า ลงรายละเอียดลงดีเทลอ่ะเหรียญอันนี้ ใส่เป็นรูป ใส่เป็นลายดอกบัวใส่เป็น ใบไม้ ใส่เป็นดอกทานตะวันใบเมเปิล ใส่เป็นดอกทิวลิปใส่เป็น เนี่ยเห็นไหม แกะสลักเป็นดอกไม้อะไร คือลงรายละเอียดลง detail แบบว่าใส่ใจกันมากๆคนเงื้องักอ่ะเนาะ ดีนะนี่ Temperance เนี่ยมีการ ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคุณ Temperance เนี่ย นี่เห็นไหม มีการปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน อาจจะได้ไปในสถานที่ที่เป็นแหล่งน้ำด้วยกัน Temperance เนี่ย ไปในสถานที่ที่สวยงามอ่ะ เนี่ย เห็นไหมแหล่งน้ำสถานที่สวยงามเนี่ยTemperance ได้ไปกินเมล่อนอยู่นะคุณ Queen of Wands Queen of Wands ไพ่จบก็ดีอีก จะมีไฟ มี passion ในการทำงานในความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาจะช่วยกันทำงานในความสัมพันธ์นี้ Queen of Wands มีโอกาสหรือว่า มันก็อ่านได้สองแบบว่า บางคนอาจจะติดงาน หรือว่า ไพ่สรุปเป็น Queen of Wands ยังไงเนาะเดี๋ยวขยายให้คุณดูดีกว่า คนเงื้องักว่าคุณจะติดงานหรือว่าพวกคุณจะทำงานในความสัมพันธ์อย่างมี passion เดี๋ยวขอดูไพ่ขยายให้คุณหน่อย Queen of Wands ของคุณคืออะไรเนาะ คนเงื้องักทั้งหลายเนาะ ขอไพ่ขยายไพ่ Queen of Wands หนึ่งใบนะคะ อ้าว คนเงื้องัก ไพ่ ของคุณมันจะมีการติดงานกันไหมนะ หรือว่ามีการ มีบางคนปิดใจไหม มีบางคนแบบมีกำแพง มีบางคนที่ปิดใจหรือไม่เนาะ คนแบบเงื้องักกระปิดกระปอยเนี่ย มีบางคนปิดใจไหม ขอไพ่ขยายอีกหนึ่งใบเนาะ แต่เหมือนสถานการณ์จะดีแล้วเนาะ มันเหมือนจะดีแล้วนะเนี่ย ขอไพ่ขยายให้คุณอีกหนึ่งใบหน่อยนะคะ มันคือยังไง มีคนปิดใจแล้วยังไงต่อ จะได้กินไหมเนี่ย ได้ไพ่สามถ้วย ไพ่สามถ้วยเป็นการเฉลิมฉลอง อาจจะแบบว่ามีเพื่อน ไปด้วยก็ได้เนาะมีเพื่อนไปด้วยหรือว่าอาจจะยังแบบว่า มีความแบบว่า วางตัวแบบว่า มีโอกาสว่าจะยังมีเพื่อน ไปด้วยหรือว่าเพื่อนไปช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ให้กับพวกคุณให้มันดีขึ้นหรือว่ายังไงนี่แหละคนกระปิดกระปอยนี่มีตัวช่วยเป็นเพื่อน ที่มาช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ให้กับพวกคุณนะ คนเงื้องักเนี่ย นะจะมี ไพ่สามถ้วยคือการเฉลิมฉลองเนาะ มีโอกาสได้กินอยู่นะ แต่ว่า สถานการณ์จะมีเพื่อน หรือว่าใครบางคนเข้ามาเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ให้กับพวกคุณ ให้พวกคุณแบบ กล้าที่จะแบบเข้าหากันมากขึ้น หรือว่า กล้าที่จะแบบว่าสนุกสนานเฉลิมฉลองไปด้วยกันอ่ะ คนเงื้องักเนี่ยเนาะ อาจจะมี ตัวช่วยอ่ะ มีตัวช่วยเข้ามานะ นะ ก็ลองดูเนาะว่าสถานการณ์จะเป็นประมาณนี้ไหมเนาะ จะยังเป็นหรือว่าอาจจะยังมีความเป็นเพื่อนกันอยู่ สามถ้วยเนี่ย แต่มันคือการเฉลิมฉลองความสำเร็จในความรักนะไพ่สามถ้วยจริงๆแล้วอ่ะ การมีความสุขการเฉลิมฉลองเหมือนคนไปกินเลี้ยงอ่ะ เหมือนคนไปกินเลี้ยงไปแบบ แฮปปี้กระดีกระดากันอย่างเงี้ยแบบ สดใสร่าเริงแต่ว่ามันจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงอ่ะ มันจะอยู่ในกลุ่มเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยแบบชิลๆสนุกสนานกันเฮฮาปาร์ตี้กันประมาณเนี้ยคนแบบ เงื้องักกระปิดกระปอยอ่ะเนาะลองดูเนาะมันจะเป็นประมาณนี้ไหมนะ ไพ่ใต้สำรับของคุณคืออ้าว10ถ้วยเลยขนลุก นะก็ไม่แน่นะคุณอาจจะสมหวังก็ได้นะ คน เงื้องักกระปิดกระปอยนี่คุณอาจจะมาสมหวังกับคนคนนี้ก็ได้นะ นี่ได้ไพ่10ถ้วยอ่ะคุณ ลองดูนะ ลองดู ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะคนที่เข้ามาช่วงที่เราบอกเนี่ย ปีใหม่ที่จะถึงนี้จะมีคนชวนคุณไปกินเมล่อนที่บ้านหรือไม่ ไม่แน่นะคุณคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเพราะว่าจบด้วยไพ่10ถ้วยอ่ะไพ่แบบ ไพ่ใต้สำรับอ่ะคุณ ไพ่10ถ้วยเลยเนาะโอเคสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปแรนดอมในวันนี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ